Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game วู้ฮ่าฮ่า ก็กลับมาแล้วนะครับในเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์อันแสนดุเดือด <laughs> ก็ลีกก็ได้จบไปหลายวันแล้วนะแล้วก็ลีกใหม่ก็กำลังจะปะทุขึ้นอีกแล้วนะครับ <laughs> ผมก็ได้รู้ข้อมูลมานิดๆหน่อยๆนะครับมันก็คือนกนะครับที่เราจะตีแย่งกันในลีกต่อไป ลีกเก่ายังไม่ทันวายลีกใหม่อีกแล้ว <laughs> เรียกว่าเตรียมตัวไม่ทันเลยทีเดียวนะครับ ลีกนั้นผมก็เสียไปหลายแบงค์เหมือนกันแต่ว่าเสียเพราะว่ามือลั่นนะไม่ได้เสียเพราะการต่อสู้นะ <laughs> จากมีแบงค์เขียว เกือบหมื่นเกือบ14,000นะครับเหลือ11,000กับ200นะครับ บ้าจัดๆ <laughs> ก็เราไม่ได้เราเจ็บใจนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวมันหน่อยก็แล้วกันนะลีกใหม่ที่เราจะตีแย่งกันนะครับก็ต้องเข้าไปที่นี่นะแล้วก็ เอาเดี๋ยวเลือกเป็นจูราสสิกก่อนแล้วกันนะแล้วก็เอาเป็น เนี่ยแหละมันอยู่ในนี้แหละ <laughs> ตัวไหนวะเดี๋ยวกัน ตัวนี้นะครับ ชื่อของมันก็ชื่อว่า อะไรอ่ะ แอมแลมอาแลมบูจีเนีย <laughs> แอมบูจีเนียอาแลมบูจีเนียบูจีเนียโอเคชื่อนี้แหละ <laughs> รูปร่างหน้าตาของมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราจะตีแย่งกันนะผมก็ไม่รู้ว่าเอาไปไฮบริดกันเป็นตัวอะไรได้นะครับ <laughs> ไฮบริดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเราก็จะตีแย่งกันในวันศุกร์นี้มั้งน่าจะวันศุกร์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> เห็นค่าหน้าตามันแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอา ข้อมูลที่มันหลุดรอดออกมาทำเป็นภาพหน้าปกกันแล้วกัน <laughs> ให้ทุกคนไปเดากันว่ามันใช่นกตัวนี้หรือเปล่านะครับอ่ะส่วนวันนี้ผมที่เข้ามาในตอนนี้นะครับก็มีแค่2ศึกเท่านั้นที่ผมจะจัดการในวันนี้นะครับ <laughs> โอ้ยน้ำนี่มันดูโฉลกกับเราจริง <laughs> มันตอกย้ำถึงฟาร์มที่เราไม่ได้เต่าบกอะ <laughs> อีกแล้วเลยนี่กู ตีน้ำก่อนอย่างแรกเลยนะครับดูที่มันแจกอะไร การ์ดทองแล้วก็การ์ดเงินต้องได้สักใบแล้ววะ <laughs> โอ้โหมันบังคับให้เราใช้ถ้ำอ่ะบ้าจัดๆเลย <laughs> เราจะชนะไหมเนี่ย คิดไม่ตกคิดไม่ออกบอกไม่ถูก <laughs> คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยนะครับเพราะว่าถ้ำของเราแต่ละตัวก็โคตรจะแข็งแกร่งเลยทีเดียว <laughs> ผมก็จะเอาเป็น เอาตัวไหนที่โดนทีหนึ่งมันจะไม่ตายนะผมก็จะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เอา คิดยากจัด <laughs> กินยากกันจัดเลยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา4ยกนะ แย่จะจัดเลยนะเนี่ยจะทำยังไงดีวะเนี่ย <laughs> เอาปลาหมึกเอานี่นะครับมา พอไหวอยู่ไปลุย <laughs> เรียกว่าเลือกมาแบบไม่คิดเลยนะครับ <laughs> แต่ฉันไม่ตายแน่249นะครับป้องกัน1ไว้ก่อนยังไงตัวแรกต้องเก็บสแต็กให้ได้นะ <laughs> จะไม่กลัวแกหรอก ไอ้งูเขียวหางไหม อย่าไปกลัวมัน ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกของผม <laughs> อะไรอ่ะดัตคิโออะไรอ่ะดัตคิโออะไรอ่ะตัดโอ๊ย <laughs> ชักมันไปก่อน ป้องกัน2ไว้ก่อน เอ้ยยังอยู่ เรียกว่าตัดสินใจโคตรสุ่มเสี่ยงโอ้ถ้าตะกี้มันเก็บเอาไว้เราเน่าเลยนะจะบอกให้นะครับ อะไร กลัวฉันละสิ <laughs> เห็นปากเห็นหน้าใช่ไหมใส่หน้ากากมาโดยแท้เลยนะหน้ากากเหล็กอะ จะกัดที่หน้าย่นเลยทีเดียว โจมตี4นะผมยังอยู่อัสเซอร์ <laughs> ออฟกีดัต ทนไปก่อนลูกชื่อออฟกีดัต <laughs> เรียกไปเรียกมาเรียกมั่วแล้ว <laughs> ตายนะผม โดนงูเขียวหางไหม้จัดการไปแล้วแต่มันมีเลือดต้อง900เลยนะ <laughs> แต่มันเหลือไว้1อีกต่างหากโจมตี1โจมตี2โจมตี3 4 5 6เลยเหรอผมต้องโจมตียัน6เลยนะครับแล้วก็ ต้องป้องกันนะถ้าไม่ป้องกันผมเอาไม่อยู่นะ <laughs> เฮ้ยชิบหายมันเก็บไปตัวหลังผมตายนะเนี่ย ตายแล้ว โอ้ย387ไม่ไหวแล้วตายโอ้โห แพ้ชัวร์ ชิบหายแล้วโจมตี5โอ้โหลุงนี้เก็บไว้เพื่อนตัวหลังนี่ฟ้าเรียบร้อย <laughs> แพ้ไปแล้วว่ะ <laughs> แพ้เยอะด้วยโอ้ตายแล้วตัวสุดท้ายก็เลือด800นะครับ โจมตี1โจมตี2โจมตี3เร็วหรือโหเก็บไว้1มาโอ้ยตายแล้ว <laughs> พลาดจะจัดเลยนะครับ มาถึงก็โชว์แพ้อีกแล้ว <laughs> อย่าไปยอมแพ้มันกระพงขาวมันอาจจะโง่ก็ได้ไม่โง่ <laughs> มันใส่สุดแรงเลย <laughs> ความโง่ไม่มี โอเคครับกระพงขาวผมก็แพ้ไปแล้วนะทำปากกึกๆด้วยอ่ะ <laughs> โอ้น่าสงสารกระพงขาวเหมือนกัน <laughs> ตายแล้วผมต้องปลุกใครสักคนขึ้นมาต่อสู้นะเนี่ยดูจากสภาพการแล้วนะครับ ตาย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  เหงาใจเลยทีเดียวเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ เอา โอ้โหต้องซื้อออกนะเนี่ยถ้าเราอยากจะชนะนะครับ <laughs> ชิบหายจัดๆเลย6อ่ะเอาตัวนี้มาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ เอาตัว นี่ เอาใหม่ <laughs> ไปเลย จะคุ้มไหมเนี่ยเสียไป60กว่าแบงค์แล้วนะครับ <laughs> ป้องกันหนึ่งข้ารู้แล้วว่าแกจะต้องใช้แผนเดิมอย่างแน่นอน <laughs> ฉันเลยไม่กลัวแกหรอก ยังไงแกก็ต้องใช้แผนเดิม ชิบหายแล้วมันไม่ใช้แผนเดิมแล้วนะครับ <laughs> ชิบหายจัดๆเลยป้องกัน2ไว้ก่อนเอาสิ ยังไงก็สู้พี่ผิวของฉันไม่ได้หรอก <laughs> เอาชิบหายมันเก็บไว้หนึ่งอีกอะ ตายแล้ว เราเก็บ stack ได้แค่นี้นะครับเอามันป้องกันหนึ่งตายตาย <laughs> รู้อย่างนี้ก็ป้องกันดีฝ่านะครับ แต่ใครจะไปคิดล่ะอ่ะโจมตี3นะผมไปแล้วตามเรียบร้อยโอ้โห <laughs> พี่หมึก damage น้อยมากเลยวะโถเอ้ยลูกนี้เอาพี่หมึกมาตัวแรกดีฝ่ามั้งโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4 5เลยเหรอต้องโจมตียัน5เลยนะป้องกันไม่อยู่จำได้ <laughs> ตายซะ ตับเฮ้ยทีนี้ป้องกันได้สิ เพราะมันไม่เหลือ stack ไง แต่ไม่น่าเสี่ยง <laughs> อาจจะไม่อยู่ก็ได้นะครับโจมตี3ผมไปแล้วนะครับมันรู้ได้ไงว่าเราจะไม่ป้องกันวะ มันเหลือไว้หนึ่งอีกอะ ฉลาดไป <laughs> ฉลาดไปแล้วอะ มันต้องป้องกันหนึ่งแน่ๆนะครับผมจะ ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3นะครับแล้วก็เก็บไว้3นะครับมา <laughs> เอาเซ มาอยากจะรู้เหมือนกัน โจมตีสี่ ตับ แล้วผมจะไหวไหมเนี่ยผมต้องป้องกันยัน4เลยนะ <laughs> 1 2 3ป้องกัน4นะครับมา ตายซะ นี่สู้แบบฝืนทนจะจัด <laughs> โอเคมาโอ้800เลยอะเราต้องโจมตีเข้ายัน4เลยนะครับเนี่ย ถ้ามันโจมตี4นี่ผมโชคดีจะจัดโจมตี3นะครับ ชิบหายจะจัดเลย <laughs> ถ้ามันป้องกันนี่เดี๋ยวก่อน แต่ถ้ามันไม่ป้องกันนะมันเก็บเอาไว้อะ2 4 6เต็มที่ก็7นะครับไม่ถึงวะ ทำยังไงได้วะ <laughs> มันไม่ถึง839แน่ๆ1 2เฮ้ยถึงวะตาย <laughs> อย่าอยู่เลย ตายซะเถอะนี่นะเรียบร้อยโอ้ยผมนึกก็ไม่ถึงนะเนี่ย โอ้ยจะได้แล้ววู้ฮู้ <laughs> เฮ้ยดวงล้วนๆ <laughs> เอาหมุนเข้าไปโอ้ยฝ่าจะชนะมาได้นะครับเสียแบงค์ไป60กว่าแบงค์แล้วนะครับ <laughs> บ้าบอจะจัดเลยอ่ะดูที่ได้อะไรเออชิม ได้อะไรที่มันมีประโยชน์ฝั่งนี้ได้ไหม <laughs> ขอร้องแหละได้อะไรที่มีประโยชน์ฝั่งนี้หน่อยได้ไหมโอ้โหชิบหายแล้วเฮ้ย แต่พลังโจมตีมันไม่เท่าไหร่นะถ้าพูดกันตรงๆตัวแรกนี่พลังโจมตีไอ้นั่นฝ่านะครับผมก็จะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน เฮ้ยนี่มันเพิ่งยก2เองโอ้โหเราเสียประชากรไปเยอะมากเลย <laughs> พูดตรงๆเลยว่าเราเสียประชากรไปเยอะมากเลยอ่ะตายแล้วทำยังไงดีวะเนี่ย ปลุกตัวที่มันน้อยๆหน่อยดีกว่าปลุกตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ เอาตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ไหวไหมน่าจะไหวนะครับลุย <laughs> กว่าจะได้การ์ดทองสงสัยต้องเสียเป็นร้อยร้อยแบงค์ <laughs> แต่ฉันไม่กลัวหรอกแบงค์ฉันเยอะยังไงล่ะ เฮ้ย ลืมไปเลยว่าคราวนี้เราชนะทางว่ะ ตายแล้วแล้วกูเลือกตัวอะไรมาวะเนี่ย <laughs> โอ้ยลืมไป <laughs> มันไม่ใช่ธาตุน้ำว่ะโอ้โหตายแล้วแล้วกูเสียแบงค์ทำไมวะเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้วเอามาตัวเดียวก็พอแล้วมึงเนี่ยบ้าจะจัดเลยนะครับเอา มาไม่เป็นไร <laughs> พลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> อายเขาไหมเนี่ยไม่ได้ดูธาตุฝั่งนู้นว่าคิดว่าเป็นธาตุไอ้นี่นะเพราะว่ามันบังคับให้เราใช้ตัวธาตุเดิมไง ตายแล้ว <laughs> ผมไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นนะเพราะชนะแล้วนะครับ อะไรวะ <laughs> มาไอ้ปลาหน้าตลก อยากจะกลัวเหมือนกันนะไม่กลัวเลยนะเนี่ยโจมตีหนึ่งไปก่อนนะครับ ป้องกันสอง โอ้โหเลือกมาผิดตายแล้วเลข2ยกที่เหลือทำไงวะเนี่ยไดโนเสาร์ไม่มีแล้วนะครับ <laughs> ชิบหายแล้ว จำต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 ายอย่าอยู่เลย จัดการมันดาโก้เรียบร้อย <laughs> ดาโก้มันโหดเลยทีนี้ดูดิตัวเดียวป้าบหมดเลยอ่ะ <laughs> ชิบหายมันมี6นะครับ เชื่องมันเชื่องมันเดี๋ยวก็เอาใหม่ โอ้ย ตายดาโก้ <laughs> เสียเป็นร้อยแบงค์ไปแล้วอ่ะ เรียกอะไรดีจัดการมันออกโตปัส <laughs> ก็แปลว่า ปลาหมึกไง <laughs> กัดมันนี่นะเรียบร้อย <laughs> ชนะไปแล้ว <laughs> แล้วสฟิกของผมก็ชนะไปแล้วนะครับ <laughs> ปลาหมึกสฟิกไง <laughs> โอเคโอ้โหลืมดูธาตุโคตรไข่ขี้หน้าเลยนะเนี่ย <laughs> แกทำให้ฉันดูแย่ ชิบหายแล้วไดโนเสาร์ไม่มีแล้วหมดแล้ว ตายตัวแรกเราตัวเอาปลุกตัวที่มันไม่นั่นนะ45นะครับแล้วก็43โอเคได้ละ <laughs> หมดตูดโก หมดไปล้อจะ200แล้วเนี่ยก่อนเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง น่าจะได้แล้วแหละไปลุย <laughs> ตายแล้ววะ ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนมายังไงก็ล้มเราไม่ได้ง่ายๆหรอก ล้มไม่ได้แน่ <laughs> แต่ตัวสุดท้ายเราชนะทางนะเราแพ้ทางตัวเดียวนะครับมา <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มันไม่ทำอะไรเลยนะ ตายแล้วมันไม่ทำอะไรเลยนี่แหละมา เอ้ยลุงนี้ป้องกันดิฟ้า <laughs> ตายแน่กระพงขาวของกู <laughs> โจมตีสองไปแล้วนะครับพงขาวเรียบร้อย ไปกระพงขาวกู <laughs> ตายเลยสแต็กก็ยังไม่ได้เลยนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็ต้องเก็บไว้เพื่อนหมดเลยป่ะเดี๋ยวดูพลังโจมตีก่อน เก็บไว้ให้เพื่อนหมดเลย <laughs> ยังไงมีโอกาสฝ่าแล้วเก็บไว้เพื่อนหมดเลยนะเพราะตัวสุดท้ายมันแพ้ทางเรานะครับมา387เฮ้ยตะกี้ป้องกันหนึ่งก็ไม่อยู่ <laughs> โจมตีสามนะครับมาเล่นเด็กเร็วกันหน่อยเอาชมเรียบร้อย ตัวนี้ก็ยังพอมี damage หน่อยนะครับแต่ว่ามันไม่มี stack แล้วไง <laughs> เสร็จแล้วโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามพอแล้วแล้วตัวเนี้ย290ก็เหลือ180ฝ่า180ฝ่าก็ป้องกันหนึ่งก็พอแล้ว อ่ะพอ <laughs> ตายซะ ตั้ม หุยเหลือ140เองนึกว่า180มา <laughs> ชนะแน่ทีนี้ โจมตีสี่ อ้าวเจ้าทำอะไรมึกเส้นฉันไม่ได้หรอกตายซะเถอะ <laughs> จัดการมัน เลยไม่ได้ใช้เต่าขนองเลยปะโถเอ้ยโอ้โหวันนี้ตัวนี้ ไม่ตายสองทีแล้วเนี่ย <laughs> ปลาหมึกสฟิกโอเคเรียบร้อย ชนะไปแล้ววู้ฮู้ฮ่าฮ่า โอ้โหอย่างเท่ <laughs> ตายแล้วเสียไปเกือบ200แบงค์แล้วจะคุ้มไหมถ้ากูเปิดไม่ได้การ์ดทองเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเอา อย่างนี้ก็สูสีนี่ก็ดูดีสิอย่างเงี้ยโอเค เจอกันหน่อยก็ได้ <laughs> ฉันก็จะเอา ตัวไหนดีวะ <laughs> ตัวไหนดีวะ เอาไปให้มันครบๆไปงั้นแหละเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไม่ได้ว่ะเราต้องมีตัวไปเก็บ stack นะครับ ไม่ได้ต้องเอาตัวนี้ไปแล้วนะครับอ่ะมา ชึบ เฮ้ยตัวนี้ก็ได้นะถ้าพูดกันตรงๆนะครับ ชนะอยู่แล้วล่ะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้ โอเค มา <laughs> เอาตัว damage น้อยอยู่ตรงกลางนะแต่เลือดเยอะนะ น่าจะใช่นะโอเค ต้องป้องกันไหมไม่ต้องป้องกันนะเพราะป้องกันไม่อยู่อยู่แล้วเก็บ stack ไว้เพื่อนเลยนะครับ <laughs> ยังไงแกต้องโจมตีฉันยันสอง นั่นไงเห็นไหม <laughs> มันเป็นไปตามแผนการของฉัน เอาเซ แล้วฉันก็จะโจมตีแก แบบลักไก่1 2ไอตัวนี้มี200ป้องกันหนึ่ง อยู่แล้วตายซะ ยำเรียบร้อย <laughs> ไอ้ปลากระพงขาวจะไม่กลัวกันเลย มาเลยไอ้ปลาอ้วนป้อม <laughs> ฉันก็มีแกเหมือนกันนะ ป้องกัน3มาเลย <laughs> กลัวแล้วสิไม่กล้าเข้าใกล้เลย มีสี่ฉันไม่กลัวหรอกลองกล้าโจมตีฉันสักนิดเดียวแล้วแกตาย เอ้ามันไม่โจมตีว่ะถ้าไม่โจมตีอย่างนี้ก็ต้องป้องกัน1ป้องกัน2เก็บไป2มา กลัวตายเหมือนกันสิ <laughs> มันมี5แล้วนะครับ5ก็ยังล้มผมไม่ได้นะเพราะว่าความเก่งผมเยอะแล้วไง <laughs> ทีนี้ละมึงตายแน่อย่าอยู่เลย จะเล่นอย่างนี้นะครับชับชับชับแล้วก็ชับชับชับมันป้องกัน2น่านึกแล้วไอ้รู้มาก <laughs> ชิบหายโดนมันกัดแน่เลยมันมี7แล้วนะครับ <laughs> มาดูกันว่ามันจะกัดผมเท่าไหร่กัด6นะครับเหลือไว้1ย่ำผมตาย แล้วตัวนี้ damage น้อยฝ่าว่ะแต่เลือดเยอะฝ่านะ นี่ไง <laughs> มาเรามาชนะกันด้วยตัวนี้นะครับโจมตี1โจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วก็อุ้ยตัวนี้กี่เก๋ป้องกัน1ป้องกัน2อยู่แล้วมา เหลือไว้ตัวหน้านะครับ ไม่นะตาย <laughs> ยังไงใครก็หยุดฉันไม่ได้หรอกเสียไป200ฟองแบงค์แล้ว เฮ้ย300ดิเสียกับ300เลยมั้งเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวฉันก็เรียกคืนได้ทั้งหมดนั่นแหละตายซะเถอะปลาหน้าแมวน้ำจัดการมา บินขึ้นไป ควงหนึ่งทีนะครับ จัดการมันเลยด้วยท่าชิงช้าสวรรค์ <laughs> โอ้ยงับก็ให้นะครับ ท่า10 ล้อยูเทิร์นตายซะ <laughs> นาละเว้ย โอ้โหเหมือนจะน่ากลัวความน่ากลัวไม่มี <laughs> แล้วผมก็ชนะแล้วนะครับสิ่งที่อยากได้ก็คือตะโขงนั่นแหละอ่ะกด ดื้อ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 เฮ้ยเลยโอ้โห ตายแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้โห บ้าโอ้โหเสียกับ300แบงค์ดูเปิดดิ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ Cat of the Titan ผมก็ได้10แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเอาคืนตรงนี้ก็ได้500 500นะ <laughs> ต้องเปิดได้สักอันแหละโอเคพอดีฝ่านะครับ สำหรับ สายๆนี้นะครับ <laughs> ไม่สายแล้วเด้บ้าจะบ่ายแล้ว <laughs> คนมันตื่นช้าไงต้องเข้าใจนะครับพอตื่นมาก็มีแต่โอ้โหภารกิจต้องไปทำนู้นทำนี้ก็เลยยังไม่มีเวลาอัดได้ลงคลิปนะอ่ะพอดีฝ่านะครับสำหรับใครที่มีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะลีกก็น่าจะรู้แล้วนะว่าคือตัวอะไรนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำเป็นภาพหน้าปกเอาไว้นะให้ทุกคนได้เดาทำนายกันทำนายพยากรณ์กันเข้าไป <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟดายังเล่นอยู่ <laughs>